คนเราบางทีชอบทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วก็ขยายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตอันนี้ก็เป็นลักษณะของภิกขุ กรุงโกสัมพีทะเลาะกันเรื่องนิดเดียวเรื่องในถังน้ำเนี่ยมันควรจะมีก็มีน้ำขังไว้ในกระบอกน้ำไหมหรือไม่ควรมีแล้วก็ว่ากันไปว่ากันมาลุกลามใหญ่โตทะเลาะกันแล้วทีนี้พอทะเลาะกันพูดต่อๆกันไปไม่รู้แล้วว่าใครพูดจริงพูดปลอมจำมาหมดบ้างไม่หมดบ้างมันก็เป็นอย่างนี้สังคมเป็นอย่างนี้เยอะซึ่งเป็นมาตั้งแต่อดีตอันนี้ก็เป็นความมีมานะถือตัวตนเป็นหลายๆอย่างมานะนี่ก็แก้ยากด้วยเพราะเป็นสังโยชน์เบื้องสูงไม่ได้ดับลงง่ายๆสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารโคสิตารามเขตพระนครโกสัมพีภิกขุในเมืองโกสัมพีเกิดขัดใจทะเลาะวิวาททิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปากไม่ยังกันและกันให้เข้าใจไม่ปรารถนาความเข้าใจกันไม่ยังกันและกันให้ปรองดองไม่ปรารถนาความปรองดองภิกขุรูปหนึ่งเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งได้กราบทูลว่าภิกขุในเมืองโกสัมพีเกิดขัดใจทะเลาะวิวาททิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปากอยู่ไม่ยังกันและกันให้เข้าใจไม่ปรารถนาความเข้าใจกันไม่ยังกันและกันให้ปรองดองไม่ปรารถนาความปรองดองพระศาสดาตรัสเรียกภิกขุรูปหนึ่งมาแล้วสั่งว่าภิกขุเธอจงมาเธอจงเรียกภิกขุเหล่านั้นมาตามคำของเราว่าพระศาสดาของพวกเรารับสั่งให้พวกท่านผู้มีอายุมาหาภิกขุรูปนั้นทูลรับพระดำรัสพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าอย่างนั้นพระพุทธเจ้าข้าดังนี้แล้วเข้าไปหาภิกขุเหล่านั้นบอกว่าพระศาสดารับสั่งให้ท่านผู้มีอายุทั้งหลายเนี่ยเข้ามาหาภิกขุเหล่านั้นรับคำของภิกขุว่าอย่างนั้นท่านผู้มีอายุแล้วเข้าไปเฝ้าพระศาสดาพระศาสดาถามว่าได้ยินว่าพวกเธอเกิดขัดใจทะเลาะวิวาททิ่มแทงกันและกันอยู่ด้วยหอกปากอยู่ภิกขุเหล่านั้นทูลว่าเป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้าเธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนสมัยใดพวกเธอเกิดขัดใจทะเลาะวิวาททิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปากอยู่สมัยนั้นพวกเธอเข้าไปตั้งไว้ซึ่งเมตตากายกรรมเมตตาวจีกรรมเมตตามโนกรรมในเพื่อนสัพพรหมจารีทั้งหลายทั้งต่อหน้าและลับหลังบ้างหรือหนอฉะนั้นขณะที่คนสองคนหรือสองกลุ่มทะเลาะกันเนี่ยคนสองกลุ่มนี้จะขาดเมตตากายกรรมเมตตาวจีกรรมเมตตามโนกรรมต่อกันไม่ตั้งไว้ซึ่งองค์ธรรมเหล่านี้ทั้งต่อหน้าและลับหลังภิกขุเหล่านั้นทูลว่าข้อนั้นไม่มีเลยพระพุทธเจ้าข้าไม่มีอยู่ในใจก็เลยที่จะเมตตาฝ่ายตรงข้ามเนี่ยนะ ภิกขุทั้งหลายเช่นนี้ก็เป็นอันว่าสมัยใดพวกเธอเกิดขัดใจทะเลาะวิวาททิ่มแทงกันและกันด้วยหอกคือปากอยู่สมัยนั้นเธอไม่ได้เข้าไปตั้งไว้ซึ่งเมตตากายกรรมเมตตาวจีกรรมเมตตามโนกรรมในเพื่อนสัพพรหมจารีทั้งหลายทั้งต่อหน้าและลับหลังดูก่อนโมฆบุรุษทั้งหลายเมื่อเป็นดังนั้นพวกเธอรู้อะไรเห็นอะไรจึงเกิดขัดใจทะเลาะวิวาททิ่มแทงกันและกัน ด้วยหอกคือปากอยู่และไม่ยังกันและกันให้เข้าใจไม่ปรารถนาความเข้าใจไม่ยังกันและกันให้ปรองดองไม่ปรารถนาความปรองดองโมฆบุรุษทั้งหลายข้อนั้นแหละจักมีเพื่อไม่เป็นประโยชน์เพื่อทุกข์แก่เธอทั้งหลายตลอดกาลนานจากนั้นพระองค์ก็เลยตรัสเรื่องของสารานิยธรรม6ประการธรรมะที่เป็นไปเพื่อความสามัคคีความปรองดองความรักใคร่กันภิกขุทั้งหลายธรรม6ประการนี้เป็นเหตุให้ระลึกถึงกันทำความรักกันทำความเคารพกันเป็นไปเพื่อความสงเคราะห์กันเพื่อความไม่วิวาทกันเพื่อความพร้อมเพรียงกันเพื่อความเป็นพวกเดียวกัน6ประการเป็นไฉนภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้เข้าไปตั้งกายกรรมอันประกอบด้วยเมตตาในเพื่อนสัพพรหมจารีทั้งหลายทั้งในที่แจ้งและที่ลับธรรมแม้นี้เป็นเหตุให้ระลึกถึงกันทำความรักกันทำความเคารพกันเป็นไปเพื่อความสงเคราะห์กันเพื่อความไม่วิวาทกันเพื่อความพร้อมเพรียงกันเพื่อความเป็นพวกเดียวกันข้อแรกก็คือเราพยายามไปตั้งไว้ซึ่งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันประกอบไปด้วยเมตตานี่เป็นข้อที่หนึ่งภิกขุทั้งหลายอีกข้อหนึ่งภิกขุเข้าไปตั้งไว้ซึ่งวจีกรรมอันประกอบด้วยเมตตาพระองค์ก็ไล่ไปอีกข้อหนึ่งภิกขุเข้าไปตั้งไว้ซึ่งมโนกรรมอันประกอบด้วยเมตตากายวาจาใจประกอบด้วยเมตตาอีกข้อหนึ่งภิกขุมีลาภเกิดขึ้นโดยธรรมได้มาโดยธรรมที่สุดเป็นสักว่าอาหารที่ติดเนื่องในบาตรก็บริโภคโดยไม่เกียจกันไว้เพื่อตนบริโภคเป็นสาธารณะกับเพื่อนสัพพรหมจารีผู้มีศีลธรรมแม้นี้เป็นเหตุให้ระลึกถึงกันทำความรักกันทำความเคารพกันเป็นไปเพื่อความสงเคราะห์กันเพื่อความไม่วิวาทกันเพื่อความพร้อมเพรียงกันเพื่อความเป็นพวกเดียวกันนอกจากไปตั้งไว้ซึ่งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันประกอบด้วยเมตตาแล้วเวลามีลาภเกิดขึ้นเนี่ยให้แบ่งปันกันโดยที่สุดแม้แต่อาหารที่ติดในบาตรก็ให้แบ่งปันกัน ภิกขุทั้งหลายอีกข้อหนึ่งภิกขุมีศีลไม่ขาดไม่เป็นช่องไม่ด่างไม่พร้อยเป็นไทยอันผู้รู้สรรเสริญอันตัณหาทิฏฐิไม่ครอบงำเป็นไปเพื่อสมาธิ ถึงความเป็นผู้มีศีลเสมอกันในศีลเช่นนั้นกับเพื่อนสัพพมจารีทั้งหลายทั้งในที่แจ้งและที่ลับข้อต่อมาก็คือเป็นผู้มีศีลดี ภิกขุทั้งหลายอีกข้อหนึ่งภิกขุมีทิฏฐิอันไกลจากข้าศึกเป็นเนยานิกธรรมอันนำออกซึ่งบุคคลผู้ทำตามนั้นเพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบถึงความเป็นผู้เสมอกันด้วยทิฏฐิในทิฏฐิเช่นนั้นกับเพื่อนสัพพรหมจารีทั้งหลายทั้งในที่ลับและที่แจ้งทิฏฐิความเห็น อันไกลข้าศึกเนี่ยอันบุคคลผู้ทำตามเนี่ยจะนำออกเสียซึ่งความสิ้นทุกข์โดยชอบทิฏฐิเหล่านี้ต้องมีความเห็นตรงกันต้องมีทิฏฐิที่ตรงกันอย่างเช่นพระศาสดาตรัสว่าอันนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิเราก็จะต้องเข้าใจอย่างนั้นเหมือนกันว่าอันนี้มันเป็นมิจฉาทิฏฐิไม่ใช่คนหนึ่งบอกว่าทำเดรัจฉานวิชาเป็นมิจฉาทิฏฐิอีกคนบอกทำเดรัจฉานวิชาเป็นสัมมาทิฏฐินี่จะขัดแย้งกันละภิกขุทั้งหลายเหตุ6ประการนี้เป็นเหตุให้ระลึกถึงกันทำความรักกันทำความเคารพกันเป็นไปเพื่อความสงเคราะห์กันนี่6ประการตัว6ประการเนี่ยข้อ6เป็นข้อสุดท้ายเลยที่พระศาสดาบอกว่าสำคัญที่สุดเป็นยอดยึดคุมธรรม6ประการนี้ไว้และตัวข้อ6เนี่ยพระองค์ก็จะแบ่งเป็น7ข้อย่อยเรียกว่าเป็นทิฏฐิอริยาทิฏฐิอันเป็นอริยะเพราะถ้าคนเป็นอริยะแล้วเนี่ย ก็จะไม่มีการทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปากดังนั้นคนที่ยังทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปากโอ้แสดงว่ายังไม่ได้ความเป็นอริยะธรรม6ประการนี้เป็นยอดยึดคุมธรรม6ประการที่เป็นเหตุให้ระลึกถึงกันไว้เปรียบเหมือนยอดเป็นที่สูงสุดเป็นที่ยึดคุมของเรือนยอดฉันใดทิฏฐิอริยาอันไกลจากกิเลสเป็นข้าศึกเป็นนิยานิกธรรมก็ฉะนั้นเหมือนกันเป็นยอดยึดคุมธรรม6ประการทิฏฐิอริยาเป็นไฉนพระองค์บอกว่าภิกขุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่างภิกขุเข้าไปสู่ป่าโคนไม้เรือนว่างก็เพ่งพินิจพิจารณาทำอะไรละนิวรณ์ห้ากามฉันทะพยาบาทถีนมิทธะอุทธัจจกุกุจจะวิจิกิจฉาเขาจะละนิวรณ์ห้านั้นพระองค์ก็ตรัสทีละข้อเขารู้ว่ากิเลสในภายในที่เรายังละไม่ได้ในเรื่องนิวรณ์ห้าเนี่ยไม่มีเลยจิตเราตั้งไว้ดีแล้วเพื่อจะรู้สัจจะทั้งหลายนี้เป็นญาณที่หนึ่งอันเป็นอริยะเป็นโลกุตละไม่ทั่วไปกับพวกปุถุชนอันภิกขุนั้นบรรลุแล้วละนิวรณ์ห้าได้แล้วละอะไรได้อีกผู้ขวนขวายในการคิดเรื่องโลกนี้ขวนขวายในการคิดเรื่องโลกหน้าเกิดการขัดใจทะเลาะวิวาทกันทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปากอันนี้จะไม่มีในเขาละนิวรณ์ห้าแล้วก็เพิ่มอีก3ข้อขวนขวายคิดเรื่องโลกนี้ขวนขวายคิดเรื่องโลกหน้าขัดใจทะเลาะวิวาทกันทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปากเป็น8อย่างนี่โสดาบันจะละ8อย่างนี้ได้นะดูนี่เป็นภาษาแบบธรรมดานี้เป็นญาณข้อที่หนึ่งอันเป็นอริยะนั่นก็คือเขาจะมีความรู้อันเนี้ยเป็นข้อที่หนึ่งอีกข้อหนึ่งอริยสาวกย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าเราเสพเจริญทำให้มากซึ่งทิฏฐินี้ย่อมได้ความสงบรำงับเฉพาะตนนี้เป็นญาณอันเป็นอริยะเป็นโลกุตละไม่ทั่วไปกับพวกปุถุชนอันอริยสาวกนั้นบรรลุแล้วเขารู้แล้วว่า ไอ้8ข้อเนี่ยเขาละได้แล้วเขาก็รู้ว่าไอ้8ข้อเนี่ยเขาเสพมากเจริญมากแล้วทำให้เขาได้รับความสงบระงับในภายในนิวรณ์5บวกกับ3ขวนขวายคิดเรื่องโลกนี้โลกหน้าแล้วก็ทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปาก8อย่างเนี้ยญาณข้อที่1คือเขารู้ว่าเขาละได้ญาณข้อที่2คือเขารู้สึกว่าเขาเสพมากทำมากเจริญมากได้ความสงบระงับในภายในญาณข้อที่3ก็8ข้อนี้เหมือนกันเขาจะรู้ว่า8ข้อนี้ไม่มีในสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเราประกอบด้วยทิฏฐิเช่นใดสมณะหรือพราหมณ์อื่นนอกธรรมวินัยนี้ประกอบด้วยทิฏฐิเช่นนั้นมีอยู่หรือหนออริยสาวกย่อมรู้ชัดดังนี้ว่าเราประกอบด้วยทิฏฐิเช่นใดสมณพราหมณ์อื่นนอกธรรมวินัยนี้ประกอบด้วยทิฏฐิเช่นนั้นมิได้มีนี้เป็นญาณที่3อันอริยะอันเป็นอริยะเป็นโลกุตระไม่ทั่วไปกับพวกปุถุชนปุถุชนไม่มีข้อต่อไปเป็นเรื่องของความเป็นธรรมดาบุคคลพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิประกอบด้วยธรรมดาเช่นใดเราก็ประกอบด้วยความเป็นธรรมดาเช่นนั้นธรรมดานั้นเป็นอย่างไรความออกจากอาบัติเช่นใดย่อมปรากฏอริยสาวกต้องอาบัติเช่นนั้นบ้างโดยแท้คือความเป็นอริยสาวกเนี่ยก็ยังจะต้องความผิดได้บ้าง แต่ในความออกจากความผิดเนี่ยมีเช่นใด นะถึงอย่างนั้นอริยสาวกนั้นรีบแสดงเปิดเผยทำให้ตื้นซึ่งอาบัตินั้น เขาก็จะพยายามที่จะเปิดเผยความผิดนั้นๆเขาทำผิดบ้างก็จริงแต่เขาก็จะเปิดเผยความผิดนั้น แล้วก็จะถึงความสำรวมระวังต่อไปเนี่ยครั้นแสดงเปิดเผยทำให้ตื้นแล้วก็ถึงความสำรวมระวังต่อไปเปรียบเหมือนกุมารที่อ่อนนอนหงายถูกทานไฟด้วยมือหรือด้วยเท้าเข้าแล้วก็ชักหนีเร็วพลันนี่เป็นญาณข้อที่4ญาณข้อที่5ความเป็นธรรมดาคือความเป็นธรรมดาข้อที่2คืออะไรอริยสาวกถึงความขวนขวายในกิจใหญ่น้อยที่ควรกระทำอย่างไรของเพื่อนสัพพรหมจารีโดยแท้ถึงอย่างนั้นความเพ่งเล็งกล้าในอธิศีลสิกขาอธิจิตตสิกขาอธิปัญญาสิกขาของอริยสาวกนั้นก็มีอยู่เขาเนี่ยจะขวนขวายในกิจน้อยใหญ่ที่ควรทำของเพื่อนสัพพรหมจารีในขณะเดียวกันเขาก็ไม่ละเลยอธิศีลสิกขาอธิจิตตสิกขาอธิปัญญาสิกขาไม่ละเลยศีลของเขาไม่ละเลยการภาวนานะจิตตสิกขาความตั้งจิตความตั้งใจมั่นไม่ละเลยเรื่องของปัญญายังเห็นการเกิดดับในขณะที่ทำงานอยู่นั้นเปรียบเหมือนแม่โคลูกอ่อนย่อมเล็มหญ้ากินด้วยชำเลืองดูลูกด้วยฉะนั้นบุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิจะมีประกอบด้วยความเป็นธรรมดาเช่นนี้นี้เป็นญาณข้อที่5อันเป็นอริยะดังนั้นข้อ4ข้อ5จะเป็นความเป็นธรรมดาคือ1ความเป็นธรรมดาโดยเรื่องของศีล ก็จะมีศีลที่บริบูรณ์การที่ต้องอาบัติก็มีบ้างแต่จะรีบออกจากอาบัติเปิดเผยแสดงทำให้ตื้นแล้วก็สำรวมระวังต่อไปอีกอันก็คือตัวนี้นะขวนขวายในกิจน้อยใหญ่ที่พึงกระทำและขณะที่ทำกิจน้อยใหญ่ก็ไม่ละเลยศีลสมาธิปัญญาเนี่ยอธิศีลสิกขาอธิจิตตสิกขาอธิปัญญาสิกขาต่อไปเขาจะประกอบด้วยกำลังสองอย่าง ข้อ6ข้อ7บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิประกอบด้วยพละพละแปลว่ากำลังเช่นใด เราก็ประกอบด้วยพละเช่นนั้นพละนั้นเป็นอย่างไรภิกขุทั้งหลายพละของบุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิคืออริยสาวกนั้นเมื่อทำวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วอันบัณฑิตแสดงอยู่ทำให้มีประโยชน์ทำไว้ในใจกำหนดด้วยจิตทั้งปวงเงี่ยโสตฟังธรรมอริยสาวกนั้นรู้ชัดอย่างนี้ว่าบุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิประกอบด้วยพละเช่นใดเราก็ประกอบด้วยพละเช่นนั้น นี้เป็นญาณข้อที่6ความรู้ข้อที่6อันเป็นอริยะของเขาเนี่ยคือเขารู้ว่าธรรมวินัยของตถาคตเนี่ยที่มีบัณฑิตกำลังนำมาแสดงอยู่เนี่ยเขาจะ อยากไปเงี่ยโสตลงฟังอยากจะกำหนดจิตทั้งปวงเพื่อ ตั้งใจฟังสิ่งนั้น นี้เป็นญาณข้อที่6ที่เป็นอริยะไม่มีกับพวกปุถุชนปุถุชนก็ไม่อยากฟังเรื่องมักน้อยสันโดษสงบสงัดเรื่องการไม่คลุกคลีการมีความเพียรศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะแต่ถ้าไปพูดเรื่องโลกเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสพวกนี้ที่มีอัจฉาสายน้อมไปในเหยื่อของโลกเขาจะตรึกตามตรองตามเขาจะเงี่ยโสตลงฟังแต่ถ้าเป็น กถาวัตถุ10ประการนี้เขาจะไม่ฟังนะนี่เป็นญาณข้อที่6ส่วนญาณข้อที่7ของโสดาบันคืออะไรพละข้อที่2กำลังข้อที่2คืออริยสาวกนั้นเมื่อทำวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วอันบัณฑิตแสดงอยู่ย่อมได้ความรู้อรรถย่อมได้ความรู้ธรรมย่อมได้ความปราโมทย์อันประกอบด้วยธรรมเขาจะรู้อรรถรู้ธรรมได้ความปราโมทย์อริยสาวกนั้นรู้ชัดอย่างนี้ว่าผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิประกอบด้วยพละเช่นใดเราก็ถึงพร้อมด้วยพละเช่นนั้นนี้เป็นญาณที่7อันเป็นอริยะเป็นโลกุตระไม่ทั่วไปกับพวกปุถุชนภิกขุทั้งหลายธรรมดาอันอริยสาวกผู้ประกอบด้วยองค์7ประการอย่างนี้ตรวจดูดีแล้วด้วยการทำให้แจ้งซึ่งโสตาปัตติผลภิกขุทั้งหลายอริยสาวกผู้ประกอบด้วยองค์7ประการนี้แลย่อมเป็นผู้เพียบพร้อมด้วยโสตาปัตติผลชนี้แล นี่คือทิฏฐิอริยาทิฏฐิอันเป็นอริยะนี่เป็นโสดาบัน นะ